ครับ
ยังไงล่ะ
เอ่อนี่ครับนี่มันคืออะไรเอ่ย
ฮะ
ตรงนี้นะครับคุณเห็นหรือเปล่าครับไงครับนี่
เอา ว้าว
อ้าว
คือเหรียญนะครับมันน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับและเอ่อพอทำแบบนี้ นี่ เห็นหรือเปล่าครับเห็นกันหรือเปล่ามันกลายเป็นลูกเหล็กไปซะแล้วนะครับ
เอา เฮ้ยเห็นอยู่นะที่มือนายนะ
เจ๋งอ่ะ
ครับ
วิทยาศาสตร์อะไรวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ย
โอ้โหแต่เขาไวมากเลยนะครับเนี่ย
มันก็เลยแต่ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าฮะครับ
อ่า
ฮะ
ครับ
เชิญเชิญเชิญต่อเลยครับ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอก็จะขอให้ใช้ลูกเหล็กสองลูกในการทดลองนะครับเจ้าลูกเหล็กสองลูกเนี่ยก็เป็นลูกเหล็กธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่ามีอยู่หนึ่งที่เป็นลูกอัศจรรย์ที่ต้านแรงดึงดูดของโลกได้ครับและจากนั้นผมจะปล่อยทั้งสองลูกลงไปตามท่ออลูมิเนียมนี้นะครับแต่โปรดสังเกต speed ของการตกดูให้ดีนะครับเอาละครับผมจะปล่อยแล้วฮะ
เอ๊ะอุ๊ย
เหมือนมีด้านที่มันต้านแรงดึงดูดได้นะมันยังไม่ออกมาเลยเนี่ย
อ้าวเพิ่งมาเพิ่งมา
เออเออมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊
เอ๊ะเอ๊ะอ้าวโอ้
อ่า
ะ
โห
ได้ไงอ่ะ
งั้นเออลองสลับกันดูได้หรือเปล่า
ได้ครับอ่ามาลองกันอีกทีนะฮะ
อ่ารออีกทีรออีกทีนะ
อ้าวลองครับสลับแบบนั้นแหละครับ
ครับ ครับผมจะใส่ด้านนี้แทนนะครับ งั้นเราจะใส่แล้วนะครับเอาละครับ เอาละครับหนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าว
เฉยกลิบเลยครับ อ้าวค่อยๆมาแล้วครับมาแล้ว
เอ้ย
นี่แหละครับ โอ้โหนี่แหละครับคือลูกเหล็กต้านแรงดึงดูดนะครับ
โอ้ โอ้
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห ทุกท่านสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าข้างในมันเป็นอะไรนะฮะข้างในเนี่ยคงคิดว่าข้างในมันดูไม่ชอบมาพากลใช่ไหมล่ะครับเราก็เลยติดกล้องตัวจิ๋วให้ได้ดูกันนะฮะ
สงสัยดิครับ
งั้นเรามาดูภาพจากกล้องตัวจิ๋วที่ติดอยู่กันเลยครับ
งั้นผมจะลองอีกทีนะครับ โอ้โหโอ้มันลอยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
มันอะไรเนี่ยฮะมัน
อ่าดูมันค่อยๆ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 
วนๆอยู่อะไรเนี่ย ฮะ เออใช่ฮะอะไรกันเนี่ย
โอ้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 
ใช่อะไร
อ่าฮะ
เอ๊ะ
กัน
สุดยอด
โอ้โหแหม
อะไรกันเนี่ย
เลยนะ
ขออีกรอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักรอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมอยากเห็นชัดๆเนี่ย
ได้ครับอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามไปเลยครับ
ครับ
ดูนะที่อีกลูกมันตกไป
เออ
มันลอยอยู่มันลอยอยู่อ่ะเห็นไหมลอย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 อยู่อ่ะอ่ะฮะ
อย่างเร็วเลยนะ เออ มันลอยจริงๆด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ
ลอยได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
้
อันนี้นะจริงๆแล้วลูกเหล็กต้านแรงดึงดูดที่ปล่อยจากมือพ่อหนุ่มคงเอาว่าไปนั่นน่ะ
ฮะ
ที่จริงแล้ว มันคือลูกแม่เหล็กนั่นเองครับ
โอ้โห
อ๋อ
แบบนี้นี่เองนะ
เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเป็นลูกแม่เหล็กอะเนาะ
เอออ๋อนะ เป็นแม่เหล็ก
ทุกท่านสังเกตอะไรได้อีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าล่ะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
เจ้าบ้องนี้น่ะมันคืออลูมิเนียมนะครับ แล้วเจ้าบ้องอลูมิเนียมนี่น่ะมันไม่มีแรงแม่เหล็กเลยด้วยนะครับ
ฮะมันจะไม่ดูดนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยฮะ
ครับ
อ๋อใช่เนอะมันไม่ดี
มันก็ใช่แค่ว่าจะเป็นเรื่องแม่เหล็กอย่างเดียวนะครับแต่ยังพออธิบายการตกของมันได้อยู่และอลูมิเนียมมันก็ไม่ดูดอีกครับแต่ว่านะครับถ้ามีไฟฟ้าไหลผ่านแล้วก็ทุกท่านมีใครรู้ไหมครับ
รู้ครับรู้แม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมครับที่รอบๆแม่เหล็กไฟฟ้าเจ้าลูกเหล็กกับรางแม่เหล็กมันจะผลักตรงกันข้าม
เออใช่แล้วล่ะถ้างั้นเรามาดูจาก วี ที อาร์ กันเลยกันแล้วกันนะ การขยับของลูกแม่เหล็กนั้นทำให้ภายในรอบๆบ้องเปลี่ยนค่าเป็นโลหะ มันก็เป็น feel เดียวกับเครื่องปั่นไฟฟ้านั่นแหละครับ พอลูกเหล็กมันขยับปุ๊บ ก็เหมือนมีขดลวดปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าออกมานั้น ตามกระแสไฟฟ้านี่แหละที่รอบๆลูกเหล็กนี่นะมันจะเกิดสนามแม่เหล็กที่มองไม่เห็นขึ้นมานั่นเองครับ และพอลูกเหล็กที่ตกอยู่ในนั้น ก็จะสร้างพลังงานแม่เหล็กออกมาเหมือนกัน
อ๋อฮะ
โอ้
ก็เลยทำให้มันค่อยๆตกลงมานั่นเองแหละครับ
อ๋อ
ดูให้ดีนะครับ
จะตกช้านะ
อืมอย่างนี้นี่เองอะ
และนี่ก็เป็นผลที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ
ครับการทดลองนี้นะครับแค่ใส่ลูกเหล็กลงไปในท่อมันก็น่าสนใจได้ใช่ไหมฮะก็เลยลองหาทางที่จะทำให้ลูกเหล็กมันค่อยๆตกช้าๆลงมานะนะครับ
อ๋อครับ
แล้วลูกเหล็กที่ดูตกแบบหมุนๆนี่มัน
อ๋อที่เป็นแบบนั้นนะฮะเจ้าลูกเหล็กเนี่ยก็มีขั้วแม่เหล็กอยู่ครับเวลาตกมันก็เลยดูหมุนๆไปรอบๆก่อนแล้วลูกเหล็กมันก็จะโยกเยกไปเรื่อยๆฮะทำให้
โอ้
แม่ก็ได้ความรู้พอสมควรนะครับชมรมวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโยโกฮาม่าขอบคุณมาก
ตกช้า
ขอบคุณ
ครับ